ครับนี่ครับอาการไฟ T-belt กระพริบนะครับ วีโก้อันนี้ปี 2005
อากาศเย็นจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
นี่ก็เร่ง
แต่ถ้าไฟเขาเข้ามาแล้วเขาดับนะทุกอย่างเข้าโหมดปกติหมด
เร่งเครื่องรอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับอันนี้ ก็ไม่ติดนะครับ เข็มความร้อนไม่ขึ้น น้ำมันไม่ขึ้นนะครับโอเคครับ
แต่วันนี้ช้าหน่อย
นี่ครับจะเป็นวีโก้โฉมนี้เลย ครับผมนี่ก็ถอดคลิปนะครับโดยใช้ไขควงป้อมนะครับนี่ขันออกนะครับขันตรงนี้นะแล้วมันก็จะหลุดนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่หลุดนะครับให้เราหาอะไรไปคัดด้านหลังแล้วก็ขันนะครับตรงนี้นะ ก็จะหลุดนะครับ โอเคจะประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เราหย่อนคอพวงมาลัยนะครับใต้นี้นะครับ จะมีเดือยตรงนี้นะ ให้กดนะครับเดี๋ยวจะดู นี่ พวงมาลัยก็จะตกลงมานะครับโอเค เราก็จะดึงหน้ากากออกมาได้เลยนะ นี่นะครับ ง่ายๆนะ โอเคครับ ส่วนเอาตัวนี้ออกมาให้เรา ไอ้ตรงปัดน้ำฝนให้เอาลงมาสุดก็ได้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวครับให้ตบลงมานี่ สุดนะครับแล้วมันก็จะออกได้ง่ายนะ นี่เลย ครับ จากนั้นมันจะมีน็อตแฉกอยู่3ตัวนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับ อันนี้ก็ตำแหน่งก็ ฝั่งนี้ไม่มีมานะครับให้ขันออกทั้ง3ตัวนะครับ เราก็ ถอดกรอบถอดน็อตออกแล้วนะครับน็อตแฉก3ตัวนะครับ นี่ก็อันนี้ก็หาผ้าคลุมสักหน่อยนะครับเวลาเราดึงออกมาจะได้ ไม่ขูดตรงอันนี้นะครับ ดึงออกมาแล้วจะมีปลั๊กอยู่ด้านหลังนะครับให้เราทำการปลดปลั๊กออกนะครับนี่ จะมีอยู่ปลั๊กอันหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่จะเป็นปลั๊กนะครับ ให้เราปลดออกนะครับโอเคครับดึงออกตรงๆนะครับกดเขี้ยวตรงกลางนะ เห็นไหมเอ่ยตรงกลางที่มันมีมาร์กอยู่ครับสีน้ำเงิน นี่นะครับให้กดตรงนี้นะครับกดลงแล้วก็ดึงนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับให้กดตรงนี้นะกดลงให้สุดนะครับ ออกมาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะกัน อันดับแรกเราต้องแกะกาบที่เป็นสีใสๆนะครับที่ครอบกันรอยอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับโดยจะมีเขี้ยวนะครับนี่เลย เขี้ยว นะครับค่อยๆปลดออกทั้งหมดนะครับ จะมี1 2นะครับ3นะครับ ไล่ดูนะครับ ก็4ตัวนี้มุมล่าง5ตัวนี้นะครับ6ตัวนี้นะครับให้ปลดออกแล้วก็7ตัวมุมนะครับโอเคครับ แกะง่ายๆนะครับโดยที่เราใช้มือนิ้วชี้นะครับกดลงไปนะครับมันก็จะเด้งออกอย่างนี้นะครับ ทุกตัวนะครับทำเหมือนกันนะโอเคครับ นี่ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราถอด เข็มไมล์นะครับ เข็มวัดรอบ เข็มไมล์แล้วก็ อันนี้ ฮีตเตอร์พวกร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ให้จำตำแหน่งไว้นะครับ โดยให้เราจำไว้นะครับว่าตำแหน่งต่ำสุดมันจะปึ๊กลงไปไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นได้อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่จะเป็นเหมือนกันทุกตัวนะครับ จะกดลงไม่ได้ ถ้าเป็นตำแหน่งที่ต่ำสุดแล้วนะ นี่นะครับ จะกดไม่ได้ เบาๆนะครับ กดเบาๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการดึงออก ดึงโดยใช้นิ้วนะครับ กดตรงกลางนะครับ นี่ ให้ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ โดยที่เอาใช้นี่นะครับ แล้วก็เกร็งที่นิ้วมือนะครับ ดึงขึ้นนะ โอเคครับ นี่นะครับ นี่ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ตัวนี้จะดึงออกยากหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันติดตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นน็อตแฉกครับ แล้วก็ แกะออกได้เลย ครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของที่เราต้องแกะนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดเบาๆนะครับ มันก็จะออกเองนะครับ ออกแล้ว ฝั่งหนึ่งก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ งัดเบาๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ แกะออกมาแล้วก็จะเห็นในส่วนของ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่วัดรอบต่างๆนะครับ พวกเกจน้ำมัน พวกความร้อน พวกรอบเครื่อง พวกความเร็วนะครับ แล้วก็ต้องแกะ ตรงนี้ออกนะ เขี้ยวนะครับ จะมีอยู่เขี้ยว แกะออกนะครับ โอเคครับ ครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน capacitor กันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าตัว C นะครับ โอเคครับ มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ มาเป็นชุดนะครับ ตำแหน่งคาปาใส่ให้ตรงนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็นสีดำอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างเราก็ต้องใส่นะครับ ใส่ตามเบอร์นะครับ นี่ครับที่เราจะทำการเปลี่ยนนะ มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอด capacitor หรือตัว C กันนะครับ โดยตำแหน่งนะครับจะผมกันลืมกันพลาดนะครับ แล้วก็จะ mark ไว้นะครับเขียนไว้นะครับ โดยตัวนี้จะใช้เหมือนกับตัวนี้นะครับ เหมือนกัน 16 โวลต์ 16 โวลต์ ตัวนี้ 35 โวลต์ ตัวบน ตัวเล็กก็ 35 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ 35 โอเคครับ ตัวที่1ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ ผมจะใช้ฟักลงไปล่อนะครับ เพื่อที่จะให้ตะกั่วมันติดง่ายนะครับ ดูดออกง่ายนะ โอเคครับ นี่ก็ออกนะครับ ตัวที่2ไม่โฟกัสเลย พยายามอย่างงัดแรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้มันจะเปิดนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ มันก็หลุดออกมาแล้ว กดเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับตก เดี๋ยวตัวนี้ตัวสุดท้ายนะ เทคนิคนะครับ นี่ก็ออกแล้วนะครับ เทคนิคนะครับ ตรงนี้เวลาเราจี้นะครับ ให้เราหัวแรงกดตรงนี้ไว้นะครับ เป็นเหล็ก จี้ตรงนี้ครับ ไม่จะได้แบบว่า เวลาเราดึงขึ้นมันจะไม่ฉีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันทีนี้ครับ นี่ก็มาดูขั้นตอนการบัดกรีกลับเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ตัวที่3นะครับ ครับก็จับตำแหน่งให้ตรงนะครับ โอเคครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน ขั้นตอนการประกอบกับตรง เลขไมล์ให้ระวังพินนะฮะหน่อยนะครับ เอาให้ชัวร์ว่าตำแหน่งมัน ฟินอันนี้มันไม่ล้มไม่อะไรนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับ โอเคครับ นี่ก็ประกอบเข็มเรือนไมล์เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย มาดูครับหลังจากใส่ไปแล้วนะ โอเค เข็มก็ขึ้นนะครับ สตาร์ทกัน โอเคนะครับ นี่ก็ เรียบร้อยนะครับ รอบเครื่องก็ประมาณ800นะครับ อันนี้กด ใช้ได้นะครับ ปกติ โอเคครับ ไฟ T-belt ไม่ขึ้น เกจน้ำมันขึ้นนะครับ ตกนะครับ โอเคครับ นี่ก็ส่งงานนะครับ อันนี้งบหลักร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้เพจร้านนะครับ ส่งงานครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับที่มาใช้บริการ ไปแล้ว